สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปภาพรวมสำหรับเดือนมีนาคม 2567 กัน สำหรับในเรื่องการงาน ในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะยุ่งมากเป็นพิเศษเลยเนาะ เพราะว่ามีงานหลายๆงานที่เข้ามาในเวลาเดียวกัน มีหลายๆโปรเจกต์ที่ถูกหยิบยื่นมาให้คุณทำนะคะ หัวหน้างานของคุณหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะยอมรับในความสามารถของคุณนะ เขามองเห็นนะคะว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะทำโปรเจกต์ที่มันยากได้ สามารถที่จะเอาโปรเจกต์ที่มันท้าทายความสามารถมากๆอยู่อะ มันก็เลยทำให้เขามักจะหยิบยื่นโปรเจกต์เหล่านี้มาให้คุณ เพราะเขาเชื่อว่าคุณน่ะสามารถทำออกมาได้ดีนะคะ ตัวของคุณเองก็รู้สึกแฮปปี้นะที่ผู้ใหญ่เห็นความสามารถของตัวเอง เพียงแต่ว่าไอ้โปรเจกต์ที่เขาเพิ่งหยิบยื่นมาให้คุณเนี่ยมันจะมีความยากมากเป็นพิเศษตรงที่คุณไม่ค่อยถนัดหรือว่าคุณไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องที่ต้องทำมาก่อน มันเลยทำให้ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องโฟกัสไปกับการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม บางคนก็ต้องไปหาคนที่เขามีความรู้ในเรื่องนี้มากกว่าให้เขาเข้ามาช่วยเรานะคะ ตัวของคุณเนี่ยก็เลยจะยุ่งมากๆจนไม่มีเวลาไปสนใจเรื่องของคนอื่นในช่วงนี้ ช่วงนี้มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกสงบสุขมากเป็นพิเศษ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับรู้เรื่องราวการเมืองในที่ทำงาน ไม่ต้องไปรับรู้ว่าคนอื่นเนี่ยมีเรื่องอะไรอยู่ในตอนนี้ เพราะทุกคนเห็นว่าคุณยุ่งมากๆ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามายุ่งกับคุณนะคะ เรามองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณเลยนะ เพราะว่าคุณจะได้โฟกัสไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันจะทำให้คุณเนี่ยได้เปรียบคนอื่นในอนาคต มันเป็น skill ใหม่ที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เรามองว่าคุณเนี่ยจะมีโอกาสได้ไปทำความรู้จักกับบุคคลสำคัญสำคัญนะคะ บางคนเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆในสายงานที่คุณทำอยู่ เป็นคนที่สามารถมาเป็น connection ให้กับคุณในอนาคต สามารถที่จะต่อยอด อาชีพของคุณในอนาคตได้ มันเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในช่วงนี้ อยากให้คุณเนี่ยเปิดใจยอมรับแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ออกมาดีที่สุดนะคะ แล้วผลประโยชน์มันจะอยู่ที่คุณนะ คนที่กำลังหางานอยู่นะคะ ในช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องรอหน่อยเนาะ เพราะว่าเหมือนกับทุกๆอย่างมันจะมีความช้า process ทุกอย่างมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ เลยทำให้คุณเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการรอ จะต้องมีความอดทนมากๆนะคะ บางคนออกแนวเหมือนกับถ้าได้ไปสัมภาษณ์ก็ต้องไปสัมภาษณ์หลายๆรอบ หรือว่า มันจะต้องมีการแบบ follow up หลายๆ ครั้ง มีการยื่นเอกสาร มีการแบบทำหลายๆ อย่างอะคือโดยเฉพาะในเรื่องของแบบเอกสารที่มันมีผลทางกฎหมายนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องแบบยื่นหลายๆ ครั้ง หรือว่าจะต้องมีการ เขาเรียกว่ายังไงดีอะให้มอบเอกสารให้บริษัทอะหลายๆ ครั้งเหมือนเขาทำหายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันจะมีอะไรที่เข้ามาแล้วก็ค่อนข้างท้าทายพอสมควรในช่วงนี้ค่อนข้างมีความแบบยากมีอุปสรรคเข้ามาในเรื่องเอกสาร แต่ถามว่าคุณสามารถทำได้ไหมคุณทำได้นะคะ ได้งานนะได้งานแต่ว่าออกแนวเหมือนกับมีอุปสรรคเข้ามาทำให้ ถ้าสมมติว่า ตามไทม์ไลน์แล้วอะเราควรที่จะได้อาทิตย์นี้ใช่ไหมคะแต่มันดันกลายเป็นว่าพอมีอุปสรรคเข้ามาเราไปได้ต้นเดือนหน้าแทนมันออกแนวประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับในเรื่องการงานเดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับในเรื่องการเงินค่ะ สำหรับในเรื่องการเงินในช่วงนี้ไม่ได้เด่นในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆหรือว่ารายได้ใหม่ๆนะคะแต่ว่าช่วงนี้มันจะเด่นไปในเรื่องของการลงทุนในอดีตที่มีผลตอบแทนให้กับคุณในช่วงนี้นะคะ คุณเนี่ยอาจจะมีการไปลงทุนกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บางคนไปลงทุนในเรื่องของ หุ้นนะคะแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เงินตอบแทนกลับมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าแฮปปี้มากๆเพราะว่าเป็นเงินก้อนค่อนข้างใหญ่นะคะเป็นเงินที่คุณเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดได้เยอะมากๆอ่ะบางคนในช่วงนี้มันออกแนวเหมือนพอคุณได้เงินมาแล้วอ่ะคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงต่อมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณพยายามที่จะเข้าไปขอคำปรึกษาคนที่เขาอ่ะดูจะลงทุนเก่งกว่าคุณนะคะแล้วคุณก็จะได้ที่ปรึกษาที่ดีมากๆเลยนะที่เขาจะเป็นคนแฟร์เป็นคนที่ให้คำแนะนำคุณแบบไม่หมกเม็ดอะเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆทำให้คุณเนี่ยสามารถเอาเงินของคุณไปต่อยอดได้แบบมีประสิทธิภาพมากๆนะคะเรามองว่าตัวของคุณน่ะจะมีความสุขในเรื่องการเงินในช่วงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ มีเงินเข้ามาเป็นแบบ passive income บางคนคือเป็นเงินที่เราอะเอาไป ลงทุนไว้ตั้งแต่สมัยแบบเพิ่งทำงานใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะแล้วมันเหมือนกับเราได้มา ได้แบบเก็บเกี่ยวผลในช่วงนี้มันก็ทำให้คุณเกิดความรู้สึกว่าเรามี motivation เรามีแรงบันดาลใจในการที่จะเก็บเงินมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราเห็นแบบ รายได้มันมีการแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับในเรื่องการเงินนะคะเดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับการพยากรณ์ในเรื่องความรัก สำหรับในเรื่องความรักของคนโสด คนโสดคะในช่วงนี้เนี่ยมีใครบางคนที่เขากำลังรู้สึกว้าวุ่นใจมากๆเลยนะกับเรื่องของคุณ เขารู้สึกกังวลใจที่คุณหายไป เขารู้สึกไม่สบายใจว่าทำไมคุณถึงดูแบบไม่แอคทีฟเลยในช่วงนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยแอบชอบแอบปลื้มคุณมานานพอสมควร แต่ว่าไม่กล้าที่จะแสดงออกมา ไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณนะคะเป็นคนที่คุณเนี่ยเหมือนกับเคยเจออยู่แล้วนะในชีวิตจริง บางคนทำงานที่เดียวกันหรือว่าทำงานตึกเดียวกันแล้วมีการแบบเดินสวนกันหลายๆครั้งนะคะ แล้วเขารู้สึกสนใจในตัวคุณมากๆเลย แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาทำความรู้จักกับคุณแบบจริงๆจังๆสักที คนคนนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าในช่วงนี้คุณดูเงียบหายไป ไม่ค่อยได้เจอกับคุณนะคะ ไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกกังวลใจ รู้สึกว่ากลัวว่าคุณเนี่ยจะไปคบกับใครอยู่ หรือว่าไปจริงจังในเรื่องความรักกับใครอยู่นะคะ มีความกังวลใจหลายๆอย่างที่เขามีอยู่ในหัวสมองของเขาในตอนนี้ มีความรู้สึกคิดมากนะคะแต่ว่าเขาอะก็อยู่ใน position ที่ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะบางคนคือเขารู้สึกตัวว่าเขาเป็นแค่ใครคนหนึ่งที่เดินผ่านมาแล้วก็ผ่านไปในชีวิตของคุณน่ะ เป็นคนที่บางคนคือคุณไม่รู้จักชื่อเขาด้วยซ้ำ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนคนนี้พยายามที่จะยอมรับความจริงให้ได้ พยายามที่จะอยู่กับความจริง แต่ว่าก็ยังอยากที่จะเห็นคุณ ยังอยากที่จะรับรู้ความเป็นไปของคุณนะคะ คนที่เราพูดถึงเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนู บางคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวลัคนาราศีตุลก็ได้ สาเหตุที่คนคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีความกล้ามากพอนะคะในการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ ก็อย่างที่บอกไปบางคนเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่แบบดูดีมากๆ ก็น่าจะมีตัวเลือกเยอะในชีวิต บางคนก็น่าจะมีคนคุยหรือว่าน่าจะมีคนรักอยู่แล้วแน่ๆนะคะ ก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะเสี่ยงเข้ามา แต่ว่าเขาอะอยากมากๆเลยนะที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ เรามองว่าบางทีอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าคุณเห็น คุณลองสังเกตดูนะคะว่า ใครที่กำลังแอบมองแอบส่องหรือว่าพยายามสบสายตาคุณอยู่บ่อยๆ คนคนนั้นล่ะค่ะที่แอบชอบคุณอยู่ บางทีถ้าสมมติว่าคุณเปิดใจให้กับเขาอ่ะ เขาอาจจะมีความกล้ามากกว่านี้นะคะ แบบบางทีเราลองยิ้มให้เขาดู ลองทักทายเขา สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เขามีความกล้ามากขึ้นในการที่จะเข้าหาคุณ ไม่แน่นะคะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยมาโดยตลอดก็ได้ อาจจะเป็นคนที่แบบคลิกกับคุณโดยที่คุณรู้สึกว่าโห น่าจะทำความรู้จักกันมาตั้งนานแล้วก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Heart หัวใจของคุณนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในกรอบ มันอยู่ในกรง คุณไม่ได้ปล่อยใจของคุณไปให้ใครง่ายๆนะ เรามองว่าโฟกัสของคุณตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเรื่องของความรักด้วยอะ คุณสนใจแค่ในเรื่องของการงาน สนใจในเรื่องของความมั่นคง ความสำเร็จ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้มองไปรอบๆตัวนะคะ ว่ามีใครที่เขากำลังแอบชอบแอบปลื้มเราอยู่ คุณแค่คิดว่าตอนนี้ชีวิตที่เป็นอยู่มันก็แฮปปี้ที่สุดแล้ว ไม่ได้ต้องการที่จะไปสนใจเรื่องความรัก ไม่ได้ต้องการที่จะมีใครอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต Unrequited Love คนที่แอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ ถ่อมตัวมากๆเลยนะ เขาค่อนข้างที่จะ รับรู้ความเป็นจริงระหว่างคุณสองคน ว่าเรื่องราวระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันเหมือนกับมีเขาคนเดียวอะที่แอบมองแอบชอบคุณอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เขาไม่ได้เรียกร้องให้คุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมานั่งรับรู้หรือว่าต้องมานั่งแบบ รับผิดชอบความรู้สึกของเขานะ เพียงแต่ว่าเขาอะก็พยายามมากๆเลยที่จะแบบ อยากที่จะ คือเขาต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าคนคนนี้เหมือนเขาอยากที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่เขาไม่สามารถที่จะหาโอกาสที่มันเหมาะสมที่จะเข้ามาได้ มันก็เลยทำให้เขาเป็นทุกข์อะ เขาเป็นทุกข์มากๆ แต่ว่าในความทุกข์ของเขาอะ เขาไม่ได้ต้องการที่จะให้คุณมารับรู้ความทุกข์ของเขา เข้าใจไหม คือเขารู้สึกว่ามันคือความรู้สึกของเขา ถ้าสมมุติเขารู้สึกในรูปแบบนั้นน่ะ เขาจะต้องจัดการตัวเองให้ได้ ไม่ใช่คุณนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าต่อให้เขาจะแอบรักคุณข้างเดียวอะ เขาก็ไม่เคยรู้สึกแย่หรือว่าไม่เคยรู้สึกกับคุณในทางลบเลย Keep an open mind ถ้าอยากให้คุณเปิดใจนะคะ ลองมองไปรอบๆตัวของคุณดู บางทีนะ คุณอาจจะได้เจอกับรักแท้ที่กำลังรอคุณอยู่นะคะ Make the effort เรามองว่าตัวคนที่แอบชอบแอบปลื้มคุณเนี่ย เขาพร้อมที่จะ take action พร้อมที่จะทำทุกอย่างเลยนะ ในการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต ถ้าเขาได้โอกาสนั้นนะคะ มีโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วอะ เรามองว่าลองให้โอกาสความสัมพันธ์ตรงนี้ได้เติบโตดูก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสดเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับการพยากรณ์ของคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยมันมีการให้แล้วก็มีการรับที่ไม่เท่าเทียมกัน สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นเพราะว่าฝั่งคนคุยของคุณเนี่ยเขามีตัวเลือกเยอะ เขามีหลายๆคนที่เขาคิดว่าน่าสนใจรวมถึงตัวของคุณด้วยนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับตัดสินใจไม่ได้อะว่าเขาควรที่จะไปโฟกัสกับที่คนไหน เขาให้โอกาสคนทุกๆคนเท่าเทียมกันนะคะ เขาอยากที่จะรู้ว่าใครอะจะสามารถที่จะทำให้เขามีความสุขได้มากที่สุด มันก็เลยทำให้คนคนนี้เนี่ยเขายังออกแนวแบบแบ่งรับแบ่งสู้ในความสัมพันธ์ ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีแฟนก็ได้ ไม่มีแฟนก็ได้ คุณไม่ได้รู้สึกว่าความสุขของคุณน่ะมันมาจากบุคคลที่2บุคคลที่3บุคคลที่4แต่มันมาจากตัวของคุณเอง มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างชิลมากๆกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ไม่ว่าคนคุยของคุณจะเป็นยังไง มันก็เหมือนกับคุณยังสามารถใช้ชีวิตของตัวเองออกมาได้ดีนะคะ คุณเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะแบบปล่อยวางมากๆเลยอะกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็รู้สึกว่าคุณ treat เขาอย่างดีที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถทำได้แล้วนะคะ คุณไม่ได้มีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันจะต้องแบบไปต่อได้ คุณมองว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้ก็เป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันละกันนะคะ ด้วยความชิลของคุณตรงเนี้ยเรามองว่ามันดันเอาชนะใจตัวคนคุยของคุณได้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาสบายใจอะเวลาที่ได้อยู่กับคุณหรือว่าเวลาที่ได้คุยกับคุณ คุณดูเป็นคนเงียบๆดูเป็นคนที่ดูไม่แคร์ใครดี แต่ว่ากลับกลายเป็นคนที่แบบให้คำปรึกษาได้ดีมากๆ และเป็นคนที่ caring ใครอยู่ใกล้ด้วยแล้วอะมีแต่พลัง positive มาให้เขานะคะ เป็นคนที่ไม่เคยคิดร้ายกับคนอื่น ไม่เคยพูดถึงคนอื่นในแง่ร้ายเลย ตรงเนี้ยมันทำให้คุณได้ใจเขาแบบเยอะมากๆนะคะ ตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาคนนี้นะคะสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีน ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีตุลก็ได้เหมือนกัน คนคนนี้เนี่ยเขาคิดว่าเขาสมควรที่จะได้สิ่งที่มันดีที่สุด สมควรที่ได้เจอกับคนที่ดีที่สุด แต่ว่ามันเหมือนกับคุณน่ะได้เข้าไปพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าบางทีคนเราอะเราไม่ต้องการคนที่ดีที่สุดก็ได้นะ บางทีเราก็แค่อยากจะได้ใครสักคนน่ะที่มันพอดีกับเรา เป็นคนที่เราสามารถที่จะเล่าเรื่องทุกๆเรื่องของเราให้เขาฟังได้ สามารถที่จะอ่อนแอต่อหน้าเขาได้ และเขารู้สึกว่าเขาอะสามารถทำแบบนั้นได้ต่อหน้าคุณนะคะ เขาไม่เคยรู้สึกตะขิดตะขวงใจเลยเวลาที่จะพูดอะไรกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เปิดใจ เป็นคนที่รับฟัง เป็นคนที่ไม่ตัดสินเขา เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกได้ถึงคำว่าบ้านน่ะ เขาเพิ่งเข้าใจในวันนี้นะคะว่าบ้านน่ะมันไม่ใช่สถานที่แต่มันคือผู้คนนะคะ และเขาอะเจอบ้านของเขาในตัวคุณ นั่นแหละมันคือสิ่งที่ ทำให้คุณอยู่เหนือใครหลายๆคนในชีวิตของเขา แล้วมันทำให้คนคนนี้เริ่มที่จะตัดสินใจได้นะคะว่าเขาอะอยากที่จะโฟกัสอยู่ที่คุณแค่คนเดียว มันเหมือนกับในตอนแรกคนคนนี้ไม่คิดด้วยซ้ำนะว่าเขาจะมาจริงจังกับคุณ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะสามารถไปกันรอด เขาออกแนวเหมือนกับสนุกสนุกอะแต่ว่าทำไปทำมามันกลายเป็นว่าเขาตกหลุมรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆ จากความเป็นคุณเองนะคะ เขาตอนนี้เป็น King of Wands คือตกหลุมรักคุณมี passion ต่อคุณมากๆ รู้สึกแบบคลั่งรักคุณเลยอะบางทีเหมือนกับ ตัวของคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกเท่าที่เขารู้สึกกับคุณนะในตอนนี้นะคะ มันกลายเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบนั้นไป เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Home เนี่ยดูสิ ตัวคนคุยของคุณนะคะ เขามองว่าคุณคือบ้านของเขา เป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขา Playfulness คนคุยของคุณนะคะ เขารู้สึกว่ากับคุณน่ะ มันคือความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเลย เป็นความสัมพันธ์ที่เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งรักษาภาพพจน์ ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งคิดว่าคุณจะ ตัดสินเขาไหม คุณจะ judge เขาไหม เขาไม่คิดแบบนั้นเลยอะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณรับเขาได้ในทุกๆเวอร์ชัน ถ้าสมมติว่าเขาทำตัวไม่น่ารัก คุณก็สามารถเตือนเขาได้แบบที่แบบ คุณกล้าที่จะพูดเพื่อที่ไม่ให้เขาทำผิดอะซึ่งตรงเนี้ยมันหายากมากๆ เพราะในบรรดาคนคุยทุกคนของเขาอะทุกคนดูเอออไปกับเขา ไม่มีใครเบรกเขาเวลาที่เขาทำผิด แล้วตรงที่คุณอะกล้าที่จะพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่พูด มันทำให้เขารู้ว่าคุณอะจริงใจกับเขามากๆ คุณเป็นคนที่เหมือนกับ ซื่อสัตย์อะ ซื่อสัตย์มากๆ แล้วก็พร้อมที่จะ ดึงเขาไม่ให้เขาทำอะไรที่มันผิดไป ไม่ทำให้เขาอะต้องโดนสังคมประณาม หรือว่าไม่ทำให้เขาโดนสังคมรังเกียจนะคะ ตรงเนี้ยมันซื้อใจเขาได้เยอะมากๆ Passion แล้วก็ romantic feelings นะคะ ความรู้สึกที่ตัวคนคุยของคุณมีต่อคุณน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ค่อยๆ build up ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่แบบเจอกันครั้งแรกแล้วรู้สึกแบบนั้นเลย มันไม่ใช่ มันเป็นความรู้สึกที่มันต้องใช้เวลามากๆเลยในการพิสูจน์หัวใจกันนะคะ แล้วมันเหมือนกับคุณน่ะพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าคุณจริงใจกับเขามากๆ แล้วคุณเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนใคร ตรงเนี้ยนั่นแหละที่มันทำให้เขารู้สึกตกหลุมรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันแล้วมันกลายเป็นความรู้สึกรักมันกลายเป็นความรู้สึกว่าอยากที่จะทุ่มเท อยากที่จะทำความรู้จักคุณคนเดียวในตอนนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยเดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณสองคนเนี่ยไม่ค่อยได้สวีทไม่ค่อยได้มีความหวานให้กันเลย เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ยุ่งด้วยกันทั้งคู่ มันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคุณแล้วก็คนรักอะเหมือนเป็นขาขึ้นนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ต่างคนต่างก็ ต้องพยายามในการที่จะไปโฟกัสกับหน้าที่การงานภาระของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจด้วยกันทั้งคู่อะคือมันเป็นช่วงเวลาที่มีเงินมีงานเข้ามาอยู่ตลอดเวลาให้เราต้องเข้าไปดีลด้วย มันเลยทำให้คุณทั้งคู่อะไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้ใช้เวลาดีๆด้วยกัน ตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะคิดถึงกันมากๆเลยนะ คุณรู้สึกว่าอยากที่จะเจออยากที่จะใช้เวลาด้วยกันนะคะ เพราะว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่สามารถทำให้คุณรู้สึกรีแลกซ์ได้ เป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณ happy อะแค่มีเขาอยู่ข้างๆคุณ แค่มีเขานั่งข้างๆคุณ คุณก็รู้สึก happy แล้ว มันก็เลยกลายเป็นความคิดถึงนะคะ คุณรู้สึกว่าอยากที่จะได้เจอคนรัก อยากที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนรัก ถ้าได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนรักเนี่ย คุณอยากที่จะทำเวลาเหล่านั้นให้ออกมาดีที่สุด มันจะเป็นในลักษณะความรู้สึกแบบนี้นะคะ ตัวคนรักของคุณเอง เขาก็รู้สึกแบบเดียวกันนะ คือเขาอะค่อนข้างเครียด คนรักของคุณเรามองว่าเขาจะมีความซีเรียสมากกว่า คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงในเรื่องความรู้สึกของคุณ เขารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลคุณเลย บางทีออกแนวแบบละเลยคุณไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีความคิดอยู่ในหัวของเขาว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะ compensate ช่วงเวลาที่หายไประหว่างคุณกับเขาได้ มันก็เลยมีอยู่ในความคิดของเขาค่ะว่าเขาอะอยากที่จะให้ในเรื่องของตัวเงินกับคุณ หรือว่าอยากที่จะให้เป็นสิ่งของเพื่อที่จะทำให้คุณมีความสุข อยากที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ว่าเขาอะกำลังทำเพื่ออนาคต พยายามทำเพื่อ ความมั่นคงในครอบครัว หรือว่าความมั่นคงในอนาคตของเราทั้งคู่นะคะ ตัวคนรักของคุณเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีน หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีตุลก็ได้นะ เรามองว่าคนรักของคุณน่ะรอคอยนะคะ รอคอยแบบใจจดใจจ่อเลยอะว่าเมื่อไหร่เขาถึงจะได้มาใช้เวลาร่วมกันกับคุณ เขาอยากที่จะพาคุณออกไปเที่ยว อยากที่จะพาไปเดินทางนะคะ บางคนทริปไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดด้วยกันที่แบบเราได้ใช้เวลา quality time ด้วยกันจริงๆ คือไม่มีเรื่องงานไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลยอะคือมีแค่เราสองคนนะคะ เขาอะอยากที่จะมีช่วงเวลาแบบนั้นกับคุณนะคะ แต่เขารู้สึกว่ามันยากเหลือเกินนะคะ ในการที่จะทำให้มันออกมาได้ เพราะคุณก็ยุ่งด้วยกันทั้งคู่ในตอนนี้นะ เขากำลังคิดหาวิธีอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ทริปตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ หลายๆ option กำลังอยู่ในหัวของเขานะคะ มันจะมีการ organize บางอย่างที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยได้ใช้เวลาด้วยกันจริงๆจังๆนะคะ อยู่ในหัวของคนรักของคุณแล้วในตอนนี้นะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกเราได้เป็นไพ่ Resources ในตอนนี้นะคะ ทั้งคุณแล้วก็คนรักเนี่ย ต่างคนต่างก็พยายามโฟกัสไปในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความมั่นคงความสำเร็จเนาะ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันก็สำคัญไม่แพ้กันกับเรื่องความรักจริงไหม คือเราไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเงิน แล้วในช่วงขาขึ้นตรงนี้มันก็ออกแนว คุณก็รู้ดีอะว่าเราก็ควรที่จะตักตวงผลประโยชน์ คุณก็ควรที่จะแบบตักตวงเงินทองออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ มันเลยเป็นความเข้าใจร่วมกันมากกว่าระหว่างคุณกับคนรักนะคะว่าเราสองคนเนี่ยต้องพยายามที่จะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะ ไม่ได้แปลว่าเราไม่รักกัน ช่วงเวลาที่เราห่างกันเนี่ย คือเราไปทำเพื่ออนาคตของเรากันจริงๆ Separation นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักห่างกัน บางคนคือห่างแต่ร่างกายนะคะ แต่ว่าใจเราอะไม่ได้ห่างนะ Past life relationship คุณรู้สึกคิดถึงช่วงเวลาที่คุณกับคนรักเนี่ยได้ใช้เวลาด้วยกันนะคะ คุณคิดถึงช่วงเวลาดีๆเหล่านั้น แล้วบางคนถึงกับขั้นที่ว่าเหมือนกลับไปคิดถึงอดีตนะ ช่วงเวลาที่เราเคยลำบากด้วยกันมา ช่วงเวลาที่เราเจอกันใหม่ๆนะคะ เก็บไปย้อนนึกถึงอดีต บางคนไปนั่งดูรูป ไปนั่งอะไรอย่างเงี้ย คือคิดถึงว่าเมื่อไหร่เราสองคนเนี่ยจะได้กลับไปใช้เวลาดีๆด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ภาพใบสุดท้ายของเรานะคะ Worth waiting for การที่คุณได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ สมการรอคอยเลยจริงๆ คือทั้งคุณและก็คนรักนะคะ จะได้ใช้เวลาด้วยกันแล้วแบบ คุณจะรู้สึกอะว่า โห สุดยอด <laughs> นะคะ กับการมาเจอกันครั้งล่าสุดนะ ครั้งต่อไปอะ ต้องบอกครั้งต่อไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่เรามีอนาคตร่วมกัน แต่ว่าเราก็มีความเข้าใจตรงกันว่าเราต้องช่วยกันสร้างอนาคต เราไม่สามารถที่จะแบบเป็นคนคลั่งรักด้วยกันทั้งคู่ได้อะคือทิ้งทุกอย่างในชีวิตเพื่อมามีกันและกันแบบเนี้ยมันไม่ใช่ แต่ในทางกลับกันมันคือความเข้าใจว่าเราอาจจะต้องห่างกันสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะไปแบบสร้างอนาคตนะคะ เพื่อวันข้างหน้าที่ดีกว่าสำหรับเราทั้งคู่ มันเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับเดือนมีนาคม ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกันนะคะ ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ